แท้ค่ะ เราจะไม่ใช้สารเคมีค่ะในการทำ
อ่ะ เดี๋ยวนะชื่ออะไรนะสครับขัดผิว
ข้าวผัดผิวใบโรสแมรี่ค่ะ
โอเคมีอะไรพูดไปเลยยาว
คือที่เรานำใบโรสแมรี่มาทำอะค่ะ เพราะว่าใบโรสแมรี่อะค่ะ มีส่วนช่วยในการบำรุงผิว ต่อต้านอนุมูลอิสระผลัดเซลล์ผิวเก่าด้วย แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวค่ะ โดยส่วนผสมนะคะ เราก็จะมีดินสอพองขมิ้นไพลเกลือดินสอแล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะ ซึ่งส่วนผสมเหล่านี้ค่ะ มันก็จะช่วยเสริมของใบโรสแมรี่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ มันจะเป็นรูปแบบผงค่ะ เอามาผสมน้ำแล้วก็ขัดได้เลยค่ะใช้ได้ทั้งผิวกายแล้วก็ผิวหน้าค่ะ
อ๋อ
ซึ่งของเรานะคะก็จะทำเป็น 3 รูปแบบค่ะ ก็คือรูปแบบขนาดนี้นะคะ ขนาด 30 กรัม ราคา 29 บาทค่ะ แล้วก็มีขนาด 50 กรัม ราคา 49 บาทค่ะ แล้วก็มีแบบกระปุกด้วยนะคะ100 กรัม ราคา 79 บาทค่ะ วิธีการใช้นะคะ เราก็นำผงสครับอะค่ะมาผสมกับน้ำหรือว่าลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยากได้ตัวเสริมอะค่ะ ก็มาสามารถผสมกับนมน้ำผึ้งแล้วก็น้ำมะนาวได้เลยค่ะ เวลาขัดนะคะ ก็จะขัดทิ้งไว้ทิ้งประมาณ 5-10 นาทีแล้วค่อยล้างออกด้วยน้ำสะอาดแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดค่ะ
หมดยังมีอะไรเสริมเพิ่มไหม
ประมาณ
ไม่มีเอาแล้วมาทำอะไร มาเชียร์หรือว่ามาทำอะไร
อ๋อ อันเนี้ยค่ะของเราใช่ไหมคะก็คือที่เราใช้ทำแบบผงเนี่ยเพื่อให้มันเก็บได้นาน
โอเค
คือถ้าอย่างสมมุติว่าทำเป็นสูตรน้ำหรือว่าสูตรเนื้อสครับเป็นครีมอะค่ะมันต้องใส่สารกันบูดซึ่งมันต้องใช้สารเคมีก็จะอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อผิวค่ะ
อือฮึ
เราเน้นการใช้ธรรมชาติแท้100%ค่ะ
เอามีอะไรเสริมไหมครับ ไม่มี เดี๋ยวนะกำลังทำความเข้าใจอยู่ว่าสครับขัดผิวอ๋อคือขัดผิว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้าผสมน้ำแล้วเนื้อมันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
ลองขัดเพื่อนได้ไหมว่าข่าว
ได้ค่ะ
เอานี่ข่าวอยู่แล้ว
ผลัดเซลล์ผิวได้ค่ะ
อ๋อขัดผิว
มันจะทำให้ผิวนุ่มนุ่มมากขึ้นค่ะถ้าขัดในครั้งแรก
แต่ว่าไม่ใช่ว่าครั้งแรกเราจะขาวเลยนะคะ เราต้องใช้อย่างต่อเนื่องค่ะ หลังจากเราสครับผิวเสร็จมันช่วยผลัดเซลล์ผิวใช่ไหมคะ เราก็สามารถทาครีมมาบำรุงต่อได้ค่ะเพื่อช่วยกัน
ครับ สครับ
อันนี้ก็สครับแล้วเราก็จะทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะแล้วก็จะเช็ดออกค่ะ
อ๋อต้องทิ้งไว้นานไหมประมาณ
ประมาณห้านาที
5-10
5 นาทีสมมติ ถึงแล้ว
สมมุติได้แล้วใช่ไหมได้
ต้องใช้กระดาษเปียก
ใช่ค่ะแต่ถ้าอย่างลูกค้าซื้อไปใช้ที่บ้านเนี่ยก็ใช้น้ำเปล่าล้างเนี่ยมันก็จะสะดวกกว่า
ที่เห็นว่าเหลืองๆนะคะ ของเรามีส่วนผสมจากขมิ้นอยู่แล้วค่ะก็เลยจะทำให้เหมือนว่าเหลือง
อ๋อ
เพราะว่าเป็นสีของขมิ้นมันเป็นสมุนไพรแท้ค่ะ แต่ว่าถ้าเราใช้อย่างสม่ำเสมอจะช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ผิวกระจ่างใส
ขมิ้นขมิ้น กลายเป็นพม่าเลยทีนี้ ผิวเหลืองเลยทีนี้
ทางของเรานะคะก็จะมีการวางจำหน่ายผ่านช่องทาง Facebook แล้วก็ Shopee ด้วยค่ะ เพื่อเป็นการกระจายแล้วก็เผยแพร่หาช่องทางต่างๆค่ะ
อือฮึ เยี่ยม
แล้วก็มีการโฆษณา มีคลิปรีวิวค่ะ แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์การแจกนามบัตรด้วยค่ะ
ไอ้นี่คือขวด อะไรแบบ ใช้ ไม่ใช่แบบนี้ไม่เหมือนกันอ๋อนี่คือส่วนผสม
อันนี้ก็
อันนี้ส่วนผสม
ใช่ค่ะคือถ้าอย่าง
อ๋อ
ลูกค้าจะไม่ใช้กับน้ำเปล่าอะค่ะก็จะผสมเป็นผสมกับนมหรือว่าผสมกับน้ำผึ้งหรือว่าน้ำมะนาวก็ได้ค่ะ
อืมคือแล้วเมื่อกี้คือใช้กับน้ำ
ใช่ค่ะใช้กับน้ำเปล่าเนี่ยค่ะผิวน้องก็จะแตกต่างกันระหว่างข้างที่ขัดกับข้างที่ไม่ได้ขัดข้างที่ขัดเนี่ยผิวจะนุ่มขึ้นค่ะ
อ๋อ โอเค เออนี่ข่าว ใช่ใช่โอเคโอเคแต่เราขี้ใครเยอะ ตัดออก โอเคก็คือเข้าใจแล้วว่าไม่ได้ใช้น้ำอย่างเดียวใช้ตัวนี้ด้วยนมสดน้ำผึ้งน้ำมะนาว
อยู่ที่ลูกค้าเลือกใช้ค่ะ
แล้วแต่ละอันเนี่ยอันไหนแบบ ออกแบบดีที่สุด
ก็จะเป็นมะนาวค่ะ จะมีกรดในการผัดผิว
มะนาว มีกรด
ผัด ขึ้นอยู่กับคนชอบด้วยค่ะ
ก็คือจะมีสองแบบไหมมีแบบนี้กับแบบนี้
ใช่ค่ะ จะมี 3 แบบ
มีซองเล็ก ซองใหญ่แล้วก็มีกระปุกค่ะ
อันนี้สำหรับคนเอาไปทดลอง
ราคาตามป้าย
ใช่ค่ะ
อันนี้สครับ โอ้นี่พวกเราใช้กันทุกคนเลยมองผิวพรรณผิวพรรณดีนะอันนี้ อยู่แผนกอะไรครับเนี่ยพวกเรา
การตลาดค่ะ
การตลาดต้องขายของเก่งดิ สมมติว่า ต้องการขายเนี่ย พูดไงให้คนสามารถซื้อได้
ก็คือผลิตภัณฑ์ของเรานะคะมันเป็นธรรมชาติแท้แน่นอนว่าลูกค้าไม่ต้องกลัวการแพ้การระคายเคืองค่ะ
อือฮึ
ลูกค้าลองใช้ดูก่อนได้โดยการทดสอบใต้วงแขนค่ะหากเกิดการคันการระคายเคืองลูกค้าสามารถดูได้ค่ะว่าลูกค้าแพ้ตัวไหนบางคนเขาแพ้พวก ขมิ้นหรือไพลอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
หมดยัง กำลังจะตัดสินใจยังไม่ซื้อ
โปรโมชั่น
เอาให้ขายให้ได้ดูดิมีอะไร
ด้านโปรโมชั่นของเรานะคะก็คือซื้อ 3 ชิ้นแฟนฟรี 1 ชิ้นค่ะ ซื้อครบ 10 ชิ้นแถมอุปกรณ์ฟรี 1 ชิ้นค่ะ
เป็นอุปกรณ์ขัด
อุปกรณ์ในการขัดผิวค่ะก็คือจะเป็นตัวนี้ค่ะ
อ่า
คือถ้วยกับไม้พายที่ใช้ในการผสมค่ะ
โอ้โหแพงเลยอันเนี้ย
<laughs>
อย่างนี้สองเท่าไหร่
อันนั้น29 บาท
29 ค่ะ
29 บาท
แล้วก็จะมีซองใหญ่ 49 บาท
เดี๋ยวตัดสินใจจะซื้ออันเนี้ยแต่ว่ายังเกือบจะซื้อแหละพูดยังไงให้ซื้อหน่อยดิมี
ลูกค้าต้องลองใช้ก่อนค่ะ
แทงให้ถูกใจสักหน่อย
เพราะว่ามัน
ดิ มีคำพูดเด็ดๆอะไรที่มัน
แค่คำพูดมันยังช่วยให้ลูกค้าตัดสินใจไม่ได้ค่ะต้องลองสัมผัสเอง
ลูกค้าต้องซื้อไปลองใช้ค่ะถ้าลองใช้สัมผัสเองเนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่าของมันดีจริงๆค่ะ
เนี่ย จริงอะ
จริงค่ะ
แล้วมันมีผลระคายเคืองอะไรคือครู สมมติไม่กล้าคนไม่กล้าคนทั่วไปเนี่ย
คนไม่กล้าใช้ใช่ไหม
มีอะไรการันตีใบอะไรมีทดลอง
มีค่ะ ก็จะมีการจดมพช.เป็นการจด เป็นการรองรับมาตรฐานจากชุมชนค่ะ
คือปลอดภัย
ค่ะ
ใช่ค่ะ ก่อนที่เราจะ
ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันได้มีการทดลองกับผู้อาสาสมัครอะค่ะทดลองใช้แล้วค่ะ
อ่าฮะ
เขาก็คือมันไม่เกิดการแพ้ค่ะ
แล้วก็ ไปเผยแพร่ตามร้านนวดต่างๆ ตามร้านขัดผิวค่ะ
อ่า อ่าโอเคซื้อละเพราะว่ามั่นใจขึ้นแล้วเพราะว่ามีเนี่ย
อันนี้มีรูป
เขาการันตี
การทดสอบประสิทธิภาพอันนี้ก็คือร้านที่เขาทำเกี่ยวกับสปาขัดผิวค่ะเราได้ให้เขาทดลองใช้แล้วค่ะ
ครับ โอเคอยู่แผนกอะไรนะว่า
การตลาดค่ะ
การตลาด
การตลาดวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครโอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
1212